คือแบบตัวจระเข้ผมมันกินคนอื่นแน่ผมกินพี่โอแกได้
เริ่มยัง
ทุกคนครับ
กำลังจะเริ่ม
สตาร์ทแล้วใช่ไหม
ปกติอะตัวผมจะเล็กสุดในนี้ใช่ไหมครับ
ตึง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 
เขาให้เล่นยังไงครับ
แต่ผมไปตัว
ให้อยู่บนสีม่วง สีม่วง
ปกติ
สีม่วงอยู่ไหน สีม่วง อันนี้ไม่ใช่สีม่วงแม่จะหมดเวลาแล้ว
อ้าว
พี่โอแกนักเกลครับ
อ้าวแบทแมนถูกพกไปแล้ว
พี่โอแกนักเกลครับ
ชมพู
อะไร
อันไหนคือสีชมพูอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้หนูมามีก็แซงหมดเลย
ยังเล่นไม่เป็นไง
ยังไม่เจอสีชมพู
ก็เลยยังงงอยู่
อ้าว
อ๋อเมื่อกี้สีชมพู
ดึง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 
ตายแล้วอ่ะ
เย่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 โอชา
เมื่อกี้แม่ล้มสีชมพู ใช่ป่ะ
พี่โอแกครับ
ไปซีดูสิงสายโซครีมสี
แกครับ
ลอยมาเลย
ส
ไอ้แกพี่โอแกครับ
ว่าไงครับ
ปกติอะตัวผมจะเล็กสุดในนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าผมไปจัดเต็มมาเล็บตัวใหญ่สุดนะ
สีแดง
เอาพี่โอแก
น่ารักอ่ะ
สีแดง
ตัวน้องแบทแมนแบบ
มีตายเลย
ทำมาใหม่น่ารักมากเลย
มา
แล้วพี่ออโต้ก็เป็นเหมือนกันนะตอนอยู่
อ้วนทุงทุย
แล้วผมก็แบบนะ
ด้วยกันน่ารักมาก
เวลาผมกับพี่ออโต้อยู่ด้วยกันน่ารักมากเพราะผมแต่งตัวเหมือนพี่ออโต้เลย
สีม่วง
เหรอ
จระเข้เหมือนกัน
เหมือนพ่อลูก
เหมือน
น่ารักอ่ะ
ไม่แต่พี่ออโต้เหมือนดูแล้วเพราะว่าพี่ออโต้เป็นตัวจระเข้แบบตัวเล็กกว่าหนู ตัวเล็กกว่าผม
อ๋อแกนมันดูได้ด้วยอ่ะว่าแกนทำอะไรกันอยู่อ่ะดูข้างล่างอ่ะ
อ้าว
หนูตายแล้ว
พี่ออแกนตายแล้วเหรอ อ้าวแบทเหลืออยู่คนเดียวแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ผู้รอดชีวิต
นี่คือไหนมันจะเปลี่ยนสี ใครเป็นคนหาอะไรอยากรู้
น้ำเงิน
น้ำเงินอยู่ใกล้ๆพอดี
เนี่ยเขาบอก FC FC ใคร FC พี่ออแกนมันอะ
FC หนู
ใช่เหรอ
แอดกับเขาไว้
FC น้องแบทแมนเหรอคะ
เย่พรุ่งนี้อยู่บ้านกับย่าแล้วสบายใจ
ทุเรศแบทแมน
ชิวเราบอกว่าอย่าพูด
ฮะ
บอกว่าอย่าพูดสิ
แบทแมน
เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงแบบบ้างนะ
แม่แม่
หลุดหรือเปล่า
ดูไลน์แบบ
หนูตายนี่แหละ
แม่ออกอีกแล้วเหรอ
โอ้โหโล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 
กำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ
โล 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 โล
พี่ FC ในชีวิตจริงชื่อว่าอะไรคะ เรียนอยู่ชั้นอะไร
ชื่อ เขาชื่อว่าลาสกัน
ลาสกั้ง
พี่เซนซ่าบอกว่าส่วนผมเป็น FC น้องออร์แกนครับ และจะเป็นตลอดไปโอ้โห
<laughs> โอ้โห <laughs>
พูดสว่างเลย
นั่นนะสิ <laughs>
แต่ชื่อพี่เซน ที่มันมีคำว่า FC Organ ด้วยอ่ะ
โอ้โหแสดงว่า FC ตัวจริงอะ
ตัวจริงค่ะตัวจริงตัวจริงมาแล้วตัวจริง
แล้วชื่อพี่เซซ่าซีดอะมีคำว่า FC Organ ด้วยอะ
ตัวจริง
พอเซซ่าซีเสร็จแล้วก็ FC Organ อะ
ตัวจริงเสียงจริง
ตอนนี้ก็แต่งตัวจัดเต็มมากอะ
เอาเริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้ว
เติมแล้ว
สีอะไรอ่ะ
สีม่วง
ยัง
อยากเชิญเขามาเล่น
อ้าวแม่แบทแมนหาเหรอ
ตัวเล็กน่ารักน่ารัก
ก็ชิ
เชิญแล้ว
เอาใครเป็นคนหาเนี่ย
วๆเลยสิ แม่แบทแมนหา
เป็นคนหา
ถ้าพูดแบบเมื่อกี้นะวันนี้ดูหนู
หายังไงเนี่ยยังงงอยู่เลยเนี่ย
มา
มีเป็นคนหา
ถ้าคนเหยียบสีอะที่เขาบอกค่ะมันก็จะ มอง
อ่ะแล้วเวลา
ไม่เห็น
ก็ใช่ไงแล้วถ้ามีมองเห็นนะมีจะไปจับเขายังไง
ไม่มันมองเห็นไม่ได้นะสีเขียว
เนี่ย ก็นี่ไม่ใช่มีเป็นคนหา มีจับไปได้แล้วหนึ่งคน
ไม่ใช่ ถ้าเกิด
นี่เดี๋ยว
มันจะมีสีบอกอยู่ข้างบนแล้วถ้าเกิดเราไปเหยียบสี ที่เขาบอกค่ะเขาคนหาจะมองไม่เห็นเข้าใจยัง
รู้แล้วแต่ตอนนี้มีเป็นคนหามีไม่ใช่คนซ่อน เข้าใจยัง มีต้องไปแปะพวกเขา
หนูไม่ได้หมายถึงหมามีตอน หนูจะเล่าให้ฟังหนูไม่ได้
มามีรู้แล้วว่าเล่นยังไงแต่มามีถามว่าตอนนี้มีเป็นคนหามีจะทำยังไงให้มีชนะ ไม่ได้ฟังคำถามเลยอ่ะ
ก็มันไม่มีวิธีทำอ่ะ แต่จะบอกได้ไงอ่ะ
เอา แบทเคยเล่นไม่ใช่เหรอ นี่พี่เซน
ไม่เคยเล่น
แปะนี่พี่เซนซ่าแล้ว
ไม่เคยเล่นมามีมั่ว
จะแปะแบทให้ตายเลยพูดมาก ทุกคนช่วยบอกหน่อยว่าแบทแมนอยู่ไหน
อย่าดิชิกองอ่ะ หนูไม่ได้กับมามีเรื่องแม่หนูไม่เล่นเลย หนูเป็นเจ้าของช่อง
แล้วใครเป็นคนทำช่อง
หนู
ไม่เห็นทำอะไรเลยตัดคลิปก็ไม่ตัด
แล้ว เจ้าของช่องมีสองคนเริ่มไอ้นี่กันแล้วเริ่มทะเลาะกันแล้ว
ตีกันนะ น่าจับพี่ออแกนได้แล้วนะทำไมจับไม่ได้
ก็ชื่อช่องมันเป็นชื่อหนูอ่ะ
เปลี่ยนชื่อเลย เปลี่ยนเป็นมามิสุดสวยมามิสุด
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เปลี่ยนเป็น หมามีฝนเจ้าหญิงรัตติกาล
พี่ออแกน
ฮะ
อ้าวทำไมเงียบไปอ่ะ ยังอยู่ไหมเนี่ย
แบทแมนโดนค้นพบแล้ว
เจอแล้ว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 
อ้าวเมื่อกี้หายไปไหนอะ
เมื่อกี้เสียงเงียบเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
จะใครอ่ะ
ออกมาแล้วเหรอ
ยังไม่ตายเมื่อกี้
นั่นไงตายแล้วน่ะ
อ้ายหนูตายแล้
ไม่เมื่อกี้เครื่องหนูค้างอ่ะมีขี้โกงอ่ะเครื่องหนูค้างอ่ะ
ว
ทุกคนตายไปหมดแล้วเหรอ
ตอนเครื่องหนูค้างบอกมีเมื่อกี้หนูไม่เล่นกับแบบนี้แหละ
ยังมีคนรอดอยู่แล้วทำไมที่ห้อง
หนูไม่เล่นกับแบบนี้
เอาแกนอยู่ไหนอะลูก
ตายแล้ว
หนูย้ายสถานที่แล้วหนูไม่อยู่ใกล้แบบนี้ละ
เหรอ มาเกิดใหม่ยังคะ
ย้ายสถานที่เพราะแบบนี้นี่แหละ
เกิดใหม่ยังไม่ได้เกิดใหม่เลย
ยัง
ทุกคนไม่ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วนะหนูย้ายไปที่อื่น
เอาหนูเกิดใหม่สิลูก
ไม่นี่มันเกิดใหม่ไม่ได้
ผมจะไม่ได้ยินเสียงแบบนี้
เอาเหรอ
ต้องรอเวลาก่อน
ย้ายมาผมรำคาญมามีเขาครับ
เหรอ
ผมรำคาญมามีเขาผมเลยย้ายที่มาผมไม่ได้อยู่ใกล้มัน
อ้าว
แล้วหมอมีเป็นคนช่วยผมอัดคลิปผมไม่ได้ช่วยอัดคลิปแล้วพ่อผมบอกว่าแล้วพ่อผมดุพ่อผมบอกว่าห้ามอัดคลิป
อืม
ก็เครื่องหนูมันค้างแล้วมันมีมากมากมาแต่หนูอ่ะ
อันนี้สีอะไรเอ่ยต้องเล่นสีอะไรนะแกนสีเขียวเหรอคะ
ใช่
ใครเป็นคนหา
ใครคนหาหน้า
ที่บอกว่าหนูเป็นคนหา
อลันแบทแมน
แกนทำไมมันกระโดดไม่ได้อะ
อ๋อ คนนั้นเป็นคนหา
อยู่บน
แม่ไปสีเขียวสิ
ว้าวอะไร
เนี่ยทำไมมันกระโดดไม่ได้อะ
ไม่มันมีสีดำข้างบนจะกระโดดได้ไงล่ะ
ห้องมาซีซั่นอันนั้นมันดีมาก
ทำไมอะ เนี่ยแน่แน่แกน
หนูอ่ะตอนนี้นิสัยไม่ดีเลยเครื่องหนูมันกระตุกแล้วไม่ให้เวลาหนูเครื่องกระตุกเลย
ก็มันมีสีอยู่ข้างบนอ่ะ
เนี่ยเหรอ
อ้าวไม่ได้ดูเลยตายเลย
อืม
ผมไม่ได้อยากสีแล้วคือแบบเฮ้ยคนหามา มาสิคะ คือ
มีไปมีหมดแต่อ่าน
แม่หล่นซอกเหรอ
อืมแม่หล่นซอกอะทำไงอะ
อ่านข้อความอยู่ว่ามัน
แม่หล่นซอกแม่ก็ต้องหาสีที่มันอยู่
เนี่ย
ไอเนี่ยแหละ
ขอดูหน่อยขอดูเครื่องหนูหน่อย
นั่นนั่นอยู่แถวๆเนี่ย
ไม่ตายไปแล้ว
ดูแอบ
เอาแกนตุยแล้วเหรอ
ลิงเอาตาย
อ๋อแม่หล่นซอกนี่เอง
ตายกันหมดเลย
ตายหมดเลยเหลือแค่
นั่นน่ะดิทำไงล่ะทีเนี้ย
ขึ้นไม่ได้แล้วก็ติดอยู่ตรงนี้นี่แหละ
เมื่อกี้ เหลือแค่นั้นที่เขา
ขาวแล้วทำไงล่ะขาวแล้วทีเนี้ย
ก็ยังอยู่
ไม่เป็นไรนะ
อลันเบเกอร์
คนหาน่าจะไม่ลงมาอุ้ยได้แล้วได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
แต่ผมทุกคน
ไปอยู่สีขาวเร็วเร็วเร็วขาวขาว
พิมพ์คำว่าขีดทีแล้วก็เว้นแล้วก็เขียนคำว่าแดนแล้วก็พิมพ์เลยแล้วก็จะเป็นอัตโน
ได้แล้ว น้ำเงิน
น้ำเงิน
พี่อารันเปลี่ยนชื่อเป็นอารัน
อุ้ย
FC Batman FCBM
น่ารักจัง
แล้วเขาแต่งตัวแต่กางเกงชายด้วย
สีดำแม่สีดำเร็วเร็วสีดำแม่สีดำ
ไปดูที่ตอนน้อยแต่ว่า
อ้าวลืมมัวแต่ดู
มันหายไปแล้ว
มัวแต่ดูอะไร
แล้วดูนะเกลดิ
แม่ แม่ไม่เขียน
เชียร์นะเกลไม่ชนะ
ไม่แล้วเก็บตายแล้วนะเกม
เอา
แล้วคือ ขาเมื่อกี้มันไปติดรูตูดผมอ่ะ ให้น้องโอเคตอบแทนก็ได้ อยากเห็นจระเข้ตอนตายไหมเดี๋ยวผมตายให้ดู
พี่เซนต้าถามนะเกลว่า
ใคร อยากเห็นจระเข้ตายบ้างเดี๋ยวผมทำให้ดู ตายแล้ว อีกทีคุณ
อ๋อสองทุ่ม
อุ้ยยัง
เเริ่มเลย4 9 8 7 6 5 4 3 2 1 3 2 1
ก็
สีชมพู
สอง
ใครหา
สองทุ่ม
ขอดูสถานการณ์เครื่องแบบนี้
เฮ้ยสีชมพูจะตาย
ขอดูสถานการณ์เครื่องแบบนี้หน่อยขอดู
อย่าอย่าอย่าเป็นคนหา
ขอดู ขอดูขอดูขอดู
ไม่ไม่ไม่อย่ามาแกล้งนิสัย
แม่แม่เร็วเร็วเร็วชมพูสีแดง
ขอ หนูก่อนอ่ะ
แดงอ่ะ
แล้วเครื่องหนูค้างอ่ะแล้ว
แดงแดงแดง
พอเครื่องหนูค้างผมมีไม่ได้เอากลับคนเครื่องค้างเลย
It just light หนูจะไปเล่นต่อ
หนูเครื่องหนูค้างแล้วมันมีก็มาแปะหนูมีแปะหนูดูแล้วหนูยังไม่ได้เอาคืนมาเลย
บ่ายสอง
สีเหลือง
ผมอยู่สีแดงแล้วข้างๆผมเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมผมไม่ต้องเดินไปไหนเลย
หนูอยู่กับแม่
คนที่อยู่กับผมมาโชคดี
สีแดง
มีสีแดง
โดดตายอยู่ตายพี่อารัน
อ้าวแม่ถูกค้นพบแล้ว
อันเกียตาย เอ้าเจ้าเกมเป็นคนหาเหรอ
ไม่ได้เป็นคนหา
เอ้ย อะไรอ่ะ
ใครเป็น
นั่นน่ะดิใครเป็น
อารันเหรอเนี่ยอารันเหรอ ขาดซะด้วยแล้วไม่มีขาแถวนี้
มายืนตรงสีขาวกับนี้เต็มเลยใครเป็นคนหาเนี่ย
คนชื่อ SIS อ๋อคนที่ชนะรอบแรกอะก็จะได้เป็นคนหาเมื่อกี้หนู
ใช่แต่ตอนที่มีเป็น
ไม่ ก็หนูเห็นคนที่ชื่อว่า ISI เขาชนะแล้วตอนนี้เขาก็เป็นคนหา
โอ้ยไม่อยากชนะแล้วไม่อยากเป็นคนหา
มันมีชอบพูดผิดแล้วก็ต้องมาให้หนูแทรกตลอดเลย ปิดคลิปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ
เดี๋ยว
ผมจะปิดคลิป
ต้องให้ตายก่อนสิ
ผมจะปิดคลิปเพราะรำคาญมันนี้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก็มันมีทำแต่ไม่รู้ทำให้
ตายยัง
ทำให้หนู
เล่นเลยให้จบตานี้ สีดำ กระโดดถึงมั้ง
ถ้าหนูเป็นคนหาขอเล่นก่อนเดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าหนูเป็นคนหาหนูขอแปลมันไม่ได้ไหมเพราะมันไม่แปล
ได้
แม่ตุยไปแล้ว เรียบร้อย
เสียผู้หญิงลงไป ใช่เสียผู้ที่ใกล้พอดีเลย อารัน FC เบส
ออร์แกนเป็นไงบ้างคะลูก
ยังรอดอยู่
ยังรอดอยู่
โอ้ ผมเจอพี่โอเกน
สีอะไรสีแดง
ด้วยอ่ะเจอพี่โอเกนกับพี่เซซ่าซี เนี่ยเครื่องเมื่อกี้เครื่องหนูมันก็ตึงแล้วที่มันจะมาแปะแต่เครื่องหนูมันเดินค่ะ มันไม่เดิน
ออร์แกนสีอะไรต่อสีเหลือง
เหลืองพอดี
อ้าวพี่เซซ่าซีไปละเหลือผมคนเดียวกับพี่โอเกนกับพี่อารัน
สีเหลือง
อารัน
เมเกอร์
เหลืองเหลือง เหลืองนี่เบส อ๋อคนนั้นเป็นคนหาเขาจะมาแปะแบทด้วย เดี๋ยวไปต้องรีบเลยนะเขาจ่อแบทอยู่ตรงนั้นนั่นไงโอ้เขาฉลาดแหละเพราะว่ากี้เขาแอบเห็นว่าแบทมาซ่อนตรงนี้
เขาโกง
ใครเป็นคนหาแกน
คลิปเลยลูก
สำหรับคลิปนี้ขอตัว
คนไหนหรอ
ใครก็ไม่รู้
ลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด
คนนู้น
subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์บุยบุย
บุยบุย
ไปไหนอาจได้แค่อีก2คลิปมั้งเพร ว่าป่าให้เวลาเล่นเกมมา30 นาที มามีอยากกินน้ำเป๊ปซี่อะถ้าหนูกินน้ำเป๊ปซี่หนูจะมีกำลังใจในการเล่นมากขึ้น
พี่อรันคะเดี๋ยวออกไปเข้า map ใหม่จะอัดอีก map ค่ะ
ตอนนี้ไปให้หนูกินน้ำอัดลมให้หน่อยขอน้ำอัดลมสักขวดหนึ่งเป๊ปซี่ก็ได้
อ่ะ แกนปิดคลิปเลยลูก
แม่แต่ยังไม่ตายเลยนะ
อ่ะรอแกนตาย
เย่หนูชนะ
อ่ะปิดคลิปเลยค่ะลูก
งั้นสำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
บายบายบุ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 ยอ่ะออกเลยค่ะ
บุยบุย บุยสะบุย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 ไม่สะไม่บุย
ออกเลยค่ะ